คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งช่วงของรายการค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีที่มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สัมฤทธิ์ มากสงอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาพูดคุยผ่านทางรายการต้อนรับอาจารย์สู่รายการค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีซึ่งเป็นโครงการนะที่พัฒนาชุมชนต้นแบบนั่นก็คือเรื่องของการสร้างเรื่องเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการเลี้ยง
เลี้ยงผึ้ง
ผึ้งโพรง
ครับ
นะคะซึ่งวันนี้ก่อนอื่นเราจะมาดูก่อนค่ะอาจารย์ว่า จุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์นี้นะคะดำเนินการอย่างไรค่ะ
จุดเริ่มต้นจริงๆนะครับก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีของเรานะครับก็มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการที่จะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในการพัฒนาชุมชนและก็ท้องถิ่นนะครับนอกจากนี้นะครับเรื่องของการจัดกลุ่มมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับก็จะมีการแบ่งกลุ่มทางมหาวิทยาลัยก็เลือกที่จะเป็นมหาวิทยาลัยที่จะส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นนะครับแล้วก็เรื่องของการน้อมนำ พระบรมราโชบายของ รัชกาลที่ 10 นะครับในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการศึกษาแล้วก็พัฒนาชุมชนท้องถิ่นนะครับก็ มีโครงการที่เป็นโครงการ ยุทธศาสตร์ราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเกิดขึ้นนะครับซึ่งที่กิจกรรมที่ผมทำก็เป็นเพียงหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ในโครงการนี้นะครับจริงๆโครงการยุทธศาสตร์ราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยจะมีหลายๆโครงการนะครับแล้วก็ลงในหลายๆพื้นที่นะครับแต่ของเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะทั่วประเทศเลยเขาจะดูในเรื่องของพื้นที่เป็นหลัก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะหลักสูตรการเรียนการสอนก็จะใช้พื้นที่นะคะให้พี่น้องประชาชนนั้นมีส่วนร่วมด้วย
ครับ ใช่ครับ
หลักๆวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งโพรง
ใช่ครับ
ก่อนอื่นอยากจะรู้ค่ะอาจารย์ว่าผึ้งนะคะมีกี่ชนิดนะคะบ้านเราส่วนมากแล้วถือว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ
ใช่ครับผึ้งจริงๆผึ้งเนี่ยในประเทศไทยถ้าเป็นผึ้งเรื่องของผึ้งที่ให้น้ำหวานเนาะเรียกผึ้งในสกุลเอพิสจะมีทั้งหมด5ชนิด
ค่ะ
แต่ว่านำเข้ามาเลี้ยงเป็นผึ้งอุตสาหกรรมเนี่ยหนึ่งชนิดก็คือผึ้งพันธุ์นะครับ
ค่ะ
หรือเราเรียกว่าผึ้งพงฝรั่งนะครับส่วนผึ้งพื้นเมืองมีทั้งหมด4ชนิดนะครับก็เป็นผึ้งมิ้มเล็กหรือผึ้งม้านนะครับผึ้งโพง
อืม
ผึ้งมิ้มแล้วก็ผึ้งหลวงนะครับซึ่งผึ้ง3ชนิด เป็นผึ้งที่เป็นรังเดี่ยวๆนะครับก็จะมีผึ้งม้านผึ้งมิ้มแล้วก็ผึ้งหลวงนะครับส่วนผึ้งโพรงเนี่ยจะเป็นผึ้งที่
ค่ะ
ทำรังอยู่ในโพรงแล้วรวงก็จะมีหลายๆรวงครับซึ่งจะลักษณะคล้ายกันกับผึ้งโพรงฝรั่งสามารถบริหารจัดการนำมาเลี้ยงในกล่องได้ครับก็จะง่ายต่อการ
ค่ะ อืม อ๋อ
บริหารจัดการรังนะครับแต่ถ้าเป็นผึ้งรังเดี่ยวเนี่ย ที่ทำรังอยู่บนต้นไม้เดี่ยวๆอย่างเช่นผึ้งหลวงเนี่ยครับ
ค่ะ
อันนั้นไม่สามารถนำมาเลี้ยงในกล่องได้ครับ
อืมผึ้งโพรงจะคล้ายๆตัวต่อนะอาจารย์นะที่มันเป็นชั้นๆใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็น ผึ้งโพรงจะมีใช่มีรวงหลายๆรวงครับในรังถ้าเราเห็นผึ้งเนี่ยบินเข้าไปทำรังในชายคานะครับที่มัน
อืม ค่ะ
มีทางเข้าเราจะมองไม่เห็นรังเขา
ค่ะ
นอกจากเราจะเปิด สิ่งที่บังมาก็จะเห็นรวงหลายๆรวงซ้อนกันอยู่นะครับอันนั้นก็คือลักษณะรวงของผึ้งโพรงนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะพื้นที่ที่เราลงพื้นที่ในการเลี้ยงผึ้งโพรงนี้ที่ไหนอย่างไรคะ
ที่เราลงพื้นที่ที่เริ่มทำปีนี้นะครับก็เป็นที่ตำบลชะแลนะอำเภอทองผาภูมิครับ
ชะแลทองผาภูมิอืม
เดิมทีเนี่ย พื้นที่นี้นะครับ ผมเคยตอนที่มาทำงานแรกๆนะครับเคย
ค่ะ
ลงพื้นที่ทำวิจัยร่วมกับ คณะ วิจัยในมหาวิทยาลัยนะครับที่ ลงพื้นที่ทำในที่ผู้เยนะครับที่ผู้เยตำบลชะแลนะครับก็ทำในหลายๆมิติโดยมีอาจารย์ดร.กาญจนาเชียงทองนะครับเป็นผู้นำทีมลงไปนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปร่วมทำวิจัยแล้วก็ผมทำเรื่องของพืชอาหารผึ้งก็พอมีข้อมูลในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากผึ้งแล้วก็เรื่องของการที่ชุมชนเนี่ย
ค่ะ
มีวิถีชีวิตร่วมกับ ป่าหรือทรัพยากรอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงเมื่อปีที่ผ่านมาทางมหาวิทยาลัยก็ลงไปสำรวจพื้นที่ความต้องการที่จะพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของการเลือกเข้าไปทำ
ค่ะ
กิจกรรมนี้ในพื้นที่นะครับ
ค่ะจุดเด่นหลักๆนะที่เลือกพื้นที่นี้ ก็คือ
เขามีทรัพยากร
ค่ะ
มี บริบทที่สามารถที่จะต่อยอดเลี้ยงผึ้งโพรงป่าได้ครับ
ค่ะที่สำคัญค่ะคุณฟังคะผึ้งนั้นมีบทบาทต่อชีวิตของพวกเราโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร
ใช่ครับ
นะคะซึ่งเราจะต่อยอดเพราะฉะนั้นชะแลนี้แน่นอนเลยต้องมีสวนผลไม้
ใช่ครับ
ผึ้งมีส่วนในการช่วยเหลือยังไงคะ
ของก่อนอื่นผมขอแบ่งเป็น2ประเด็นเนาะเรื่องของความสำคัญของผึ้งนะครับ
ค่ะ
ผึ้งเนี่ยมีความสำคัญต่อการช่วยผสมเกสรให้กับพืชไม่ว่าจะเป็นพืชป่าหรือพืชเศรษฐกิจนะครับ พืชป่ามีความสำคัญต่อเรายังไงจริงๆมันทำให้เกิดความหลากหลายของระบบนิเวศครับช่วยผสมเกสรให้กับ
อืม
พืชหลายๆชนิดทำให้เกิดการกระจายและขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับทำให้มีอาหารให้กับสัตว์ป่าอาหารให้กับมนุษย์ด้วยนะครับรวมไปถึงมีความสำคัญต่อการผสมเกสรให้กับพืชเศรษฐกิจอย่างที่บอกไปว่ามันช่วยผสมเกสรใช่ไหมครับมันก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้นสูงขึ้นนะครับอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
ใช้ผึ้งช่วยในการผสมเกสรเป็นหลักนะครับส่วนน้ำผึ้งเนี่ยเป็นผลพลอยได้นะเพราะนั้นเขาก็จะใช้ผึ้งไปวางในสวน
ค่ะ
ผลไม้หรือสวนผลผลิตทางการเกษตรเพื่อช่วยผสมเกสรถ้าไม่มีผึ้ง ผลผลิตทางการเกษตรลดลงอาหารก็ลดลงมนุษย์ก็จะขาดแคลนอาหารต่อได้ในอนาคตครับ
ค่ะ พี่น้องเกษตรกรสามารถพยากรณ์ผลผลิตนะคะจากสิ่งธรรมชาติที่เกิดขึ้นนี้ได้ด้วยนะคะอย่างปีนี้ทำไมมีสัตว์แมลงอะไรเยอะนะคะก็ถือว่านะคะเป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่ น่าศึกษานะคะ
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีก็เลยพลาดไม่ได้นะคะ ที่จะใช้จุดเด่นนี้มานะคะ เพราะว่าในการเลี้ยงผึ้งโพรงนะเห็นบอกว่าเอามาทำประโยชน์นอกเหนือจาก ทำในเรื่องของช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้ว
ครับขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งของชุมชนเนี่ยเนื่องจากว่า ชุมชนเขามีวิถีชีวิตที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วมีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับในเรื่องของผึ้งเนี่ยเขาก็จะมีการนำน้ำหวานมาใช้ประโยชน์ใช่ไหมครับนำผึ้งมาใช้ประโยชน์อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นที่มาด้วยที่เริ่มทำโครงการนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งในพื้นที่ บางคนก็จะมีองค์ความรู้ในการตีผึ้งในการบริหารจัดการผึ้งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไปส่งเสริมให้เขา
ค่ะ
บริหารจัดการเลี้ยงใส่กล่องหรือว่า ดูแลเขามากขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะเก็บน้ำผึ้งมาขายได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเอาจากโพรงมาเลี้ยงเป็นกล่องได้เหรอคะ
ได้ครับ
ต้องทำยังไงคะอาจารย์
อันนี้คือ ทำยังไงมีสองอย่างครับอย่างแรกคือ ใช้ กลิ่นหรือฟีโรโมน
ค่ะ
มาเอามาทาที่รังนะครับเป็นตัวล่อทำให้ผึ้งตัวอื่นเข้ามาผึ้งที่มาสำรวจก่อนนะครับมาสำรวจถ้ามันสามารถที่จะทำรังได้เขาก็จะไปตามตัวอื่นมาทำรังในภายในรังเราเหมือนทำห้องเช่าไว้ให้เขาอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็จะเข้ามาทำรังพอทำรังแล้วก็เก็บน้ำหวานบางส่วนไปขายส่วนตัวอ่อนที่จะเจริญมาเป็นตัวเต็มวัยเราก็ยังเอาไว้อยู่เขาก็ยังสามารถ เจริญเติบโตต่อไปได้แล้วก็ช่วยผสมเกสรให้กับพืชป่าพืชเศรษฐกิจอย่างเงี้ยต่อไปได้เพราะฉะนั้นมันจะได้ประโยชน์ครบวงจรครับเราใช้ประโยชน์ อย่างรู้คุณค่าเราไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เราส่งเสริมให้เขามีประชากรเยอะขึ้นด้วยแล้วเราก็เก็บบางส่วนมาใช้ประโยชน์ก็คือน้ำผึ้งบางส่วน
อืม ค่ะ ตามธรรมชาติแล้วเวลาเราจะเก็บรังผึ้งเนี่ยต้องเอาควันไปรมปล่อยให้มันตายไปบ้างนะแต่พอเราเอามาเลี้ยง
ครับ
นะคะเราก็จะรู้นะคะว่าเวลาจะ ใช้ประโยชน์รังผึ้งนะคะประโยชน์นอกเหนือจากน้ำหวาน
ครับ น้ำหวาน
แล้วเราใช้อะไรอีกคะ
อ๋อนอกจากน้ำผึ้งอันนี้เราคุ้นเคยใช่ไหมครับน้ำผึ้งเราใช้น้ำผึ้งเป็นหลักจริงๆมันมีผลิตภัณฑ์ผึ้งอื่นๆ
ค่ะ
อีกหลายอย่างอย่างเช่น Propolis นะครับ Propolis เราเคยได้ยินช่วงโควิดครับที่ใช้
ค่ะ
Propolis ผสมทำเป็นสเปรย์ฉีดคอนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคอะไรพวกนี้อันนี้เป็นผลผลิตจากผึ้งเหมือนกันแต่ว่า
อืม
Propolis เนี่ยเป็นผึ้งจะไปเก็บมาจากพวกยางไม้จากพืชต่างๆกลับมาที่รังอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับนอกจาก Propolis ก็จะมีเกสรผึ้งเกสรผึ้งเนี่ยก็ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็ทำมันเป็นอาหารเสริม
ค่ะ
เอามาให้ชงดื่มอะไรเงี้ยใช่ไหมครับจริงๆ Propolis ก็คือ เกสรของดอกไม้ที่ผึ้งไปเก็บมานะครับผึ้งเนี่ยจะเก็บอาหาร2อย่างจากดอกไม้ก็คือน้ำหวาน
ค่ะ
กลับมาแล้วก็เปลี่ยน เก็บไว้ใน กระเพาะเก็บน้ำผึ้งของเขาแล้วก็ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งแล้วก็คายออกมาเก็บไว้ในรังอันนี้เราเรียกน้ำผึ้งส่วนอีกส่วนหนึ่งเขาจะเก็บเกสรดอกไม้กลับมาที่รังแล้วก็เก็บไว้เพื่อเป็นอาหารประเภทโปรตีนครับอันนี้ก็คือ 2ส่วนเราก็เอาเกสรมาใช้ประโยชน์ด้วยมนุษย์ก็ใช้ประโยชน์จากเกสรดอกไม้
อืม
เกสรผึ้งนะครับ
ค่ะ
นอกจากเกสรยังมีไข่ผึ้ง
อ๋อ
ไข่ผึ้งก็คือรังผึ้งที่ ผึ้งเอาไว้ วางตัวอ่อนวางไข่เนี่ยครับอันนี้คือไข่ผึ้งทีนี้ไข่ผึ้งถูกสร้างมาจากตรงบริเวณท้องเขาจะมีต่อมผลิตไข่ผึ้งนะครับสร้างออกมาทีนี้ไข่ผึ้งมนุษย์เอามาใช้ประโยชน์อะไรก็คือเอามาทำลิป
ค่ะ อืม อ๋อทำเป็นเครื่องสำอางค่ะ
สติกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับหรือพวกเทียนไข่แต่สม
อัืม
ยก่อนจะใช้ไข่ผึ้งใช่ไหมครับ
ทำเทียนก็ได้เนอะ
ใช่ครับทำเทียนก็ได้อันนี้คือไข่ผึ้งแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะครับมีนมผึ้ง
ค่ะ
นมผึ้งเนี่ยก็จะราคาแพงนิดนึงเพราะว่ามันจะถูกสร้างมาจากผึ้งพยาบาลนะผึ้งพยาบาลที่บริเวณส่วนหัวของเขาจะมีต่อมไฮโปฟาริงนะครับที่ทำหน้าที่ผลิตนมผึ้งโดยเฉพาะ
อืมค่ะ เห็นบอกว่าพิษของผึ้งนี้ก็มีประโยชน์ด้วย
อาจจะใช่ครับกำลังจะพูดถึงพิษของผึ้งจริงๆก็จะมีการใช้ประโยชน์โดยการเอาไปรักษาโรคบางชนิดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้จับผึ้งไปต่อยเองนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะมีอาการแพ้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องไปในหน่วยงานหรือส่วนที่เขา
ค่ะค่ะ อืม
บริการเรื่องนี้โดยเฉพาะให้เขาประเมินก่อนว่าคุณแพ้พิษผึ้งไหมนะครับเราต้อง ใช้จำนวนเท่าไหร่ในการที่จะรักษาอะไรเงี้ยครับก็จะมีการใช้พิษผึ้งในช่วยในเรื่องของการรักษาโรคบางชนิดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังผู้ชมคะฟังนะคะผึ้งตัวเล็กๆนะคะมีประโยชน์มากมายและที่สำคัญค่ะช่วยในการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วย
ครับ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีลงไปเติมเต็มนะคะในการเลี้ยงผึ้งโพรง
ครับ
นะคะการดำเนินการตอนนี้ต่อยอดไปถึงไหนอย่างไรคะ
ตอนนี้เป็นเอาจริงเป็นปีแรกที่มีการส่งเสริมให้เลี้ยงผึ้งโพรงโดยทีมงานจากคณะวิทย์นะครับก็
ค่ะ
มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กาญจนาอัจฉริยจิตนะครับมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ณนิชาทวีแสงนะครับแล้วก็มี คุณพันธิพานะครับสายคงดีนะครับคุณตีสุกลเจริญชัยชันจิตแล้วก็ผมนะครับเป็นทีมงานที่ไปทำกิจกรรมนะลงพื้นที่
ทีม ลงพื้นที่กินนอนที่โน่นเลย
ก็จะลงไปบาง เป็นช่วงนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าต้องเดินทางไกลนิดนึงแต่ว่าเราก็มีการติดต่อกันเรื่อยๆมีการสร้างกลุ่มไลน์ที่ให้ข้อมูลนะครับรวมไปถึง
ค่ะ
ปราชญ์ชุมชนนะครับที่ผมทำวิจัยร่วมที่ศรีสวัสดิ์นะครับ
ค่ะ
คุณพี่ณัฐวัฒน์นะครับที่เขาจะมีกลุ่มเลี้ยงผึ้งที่ศรีสวัสดิ์อยู่แล้วนะครับ
อืม
อันนี้ที่ลงไปเนี่ยไปเริ่มทำปีแรกอย่างที่บอกนะครับก็ ชุมชนให้ความสนใจในการที่จะเลี้ยงนะครับเนื่องจากว่า เขาไม่ต้องลงทุนเยอะครับไม่ต้องลงทุนเยอะเพราะว่า เราแค่หารังให้เขา มาอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องดูแลเยอะเขาสามารถ
ค่ะ ไม่ต้องดูแลเลยแค่หาที่อยู่ให้เขา
ใช่ใช่ครับ ถ้าเกิดไม่อยากลงทุนเยอะเราใช้วัสดุที่มีในพื้นที่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นโพรงท่อนไม้อย่างเงี้ยครับหรือว่า
อืม
เป็น กระถาง
ค่ะ
มีรูให้เขาเข้านิดนึงเป็นทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็จะบริหารจัดการยากนิดนึงตรงถ้าเกิดว่าเราใช้วัสดุอย่างนั้นเวลาจะเก็บน้ำผึ้งใช่ครับแต่ถ้าเราลงทุนทีเดียวนะครับ
เวลาเราจะเก็บรังอืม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 
ซื้อรังเลยก็ได้นะรังมาตรฐานที่เขาทำขายก็จะตกรังหนึ่งประมาณ300-400
ค่ะ
บาท
อืม
ลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ ใช้ได้ตลอดนะถ้าการดูแลดี
ค่ะเดี๋ยวนี้เขามีไอ้นี่รังปลอมเนี่ยนะอยู่ในกล่อง
นะเขาเรียกแผ่นเทียมเป็นเหมือนมาเอามาใส่เพื่อเป็น
อ่า
เป็นโครงให้กับผึ้งมาทำรวง
ค่ะ ทำรังทำรวง
แต่ถ้าอันนั้นส่วนใหญ่เขาจะใช้กับผึ้งพันธุ์
อ๋อผึ้งพันธุ์ที่เขาเลี้ยงตามบ้าน
ครับเพราะว่าขนาดของรวงมันจะไม่เท่าขนาดของช่องที่จะวางไข่มันจะไม่เท่ากันเพราะขนาดของตัวไม่เท่ากัน
อืม อืมค่ะ ตอนนี้มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะคะในการรวมกลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงมากน้อยเพียงใดคะอาจารย์
อันนี้ ก็ตอนที่ไปลงพื้นที่นะครับ ผมก็คาดหวังไว้ส่วนหนึ่งว่าคนจะเข้ามาแต่พอมาจริงๆคือเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่ต้องลงทุนเยอะนะมันสามารถจัดการได้นะเราก็ในพื้นที่เนี่ยมีผึ้งอยู่แล้วด้วยยังไงก็มีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้ด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงตรงที่บางคนอาจจะกลัวผึ้งต่อยใช่ไหมครับถ้าไม่
ค่ะ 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 ใช่ใช่ใช่กลัวมันจะไปต่อยลูกหลาน
ใช่ครับเอามา
เวลาเปิดไฟแล้วมันจะมา
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเรารู้วิธีการรู้จักข้อมูลพื้นฐานของผึ้งนิดนึงแล้วก็สามารถจัดการได้นะครับแล้วก็
อืม
เลี้ยงเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเยอะ
ค่ะ
ลงทุนครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นเราก็ ปล่อยให้เขาหาอาหารเองตามธรรมชาติเพราะว่าในพื้นที่เขาเนี่ยมีอาหาร
อืม
ทั้งเกสรทั้งน้ำหวานเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเลี้ยงได้ในพื้นที่ของเขา
ค่ะ โหตอนนี้ตอบรับมาเยอะเลย
นะแล้วก็ ใช่ครับก็กำลังเริ่มทำกันนะครับแล้วก็มีหลายคนที่เข้ามาร่วมทำนะครับก็
อืม
ล่าสุดเนี่ยก็ใช้ การแลกเปลี่ยนกันระหว่างพี่ที่ศรีสวัสดิ์อย่างที่บอกว่าเป็นปราชญ์ชุมชนนะพี่ธนวัฒน์นะครับที่เข้าไปช่วยให้ข้อมูลว่าเขามีวิธีการเลี้ยงยังไงมีการจัดการรังยังไงเก็บน้ำผึ้งยังไง
ค่ะ อ๋อ คนในชุมชน ค่ะ โดยเฉพาะเทรนเพื่อสุขภาพนะเดี๋ยวนี้คนดื่มกาแฟไม่กินน้ำตาลแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช้เรื่องน้ำผึ้ง
แล้วก็เป็นน้ำผึ้งแท้ๆบางส่วนเก็บไว้ทานเองได้เหลือก็ขายนะครับ
อ๋อ ค่ะ เรามีส่งเสริมแพ็กเกจสวยๆยังไงคะ
ในโครงการมีครับก็คือเนื่องตั้งแต่ต้นเนี่ยเรามีการส่งเสริมให้มีการเลี้ยง อบรมเรื่องวิธีการเลี้ยงถ่ายทอดวิธีการดูแลการจัดการผึ้งนะครับวิธีการเก็บน้ำผึ้งนะครับเก็บยังไงให้สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆหรือขายได้เรื่อยๆไม่ใช่เอาทุกอย่างขายหมดเลยอะไรครับเวลาตัดเราก็จะตัด
ค่ะ อืม เลี้ยงยังไงในการอนุรักษ์ด้วย
ใช่ครับก็คือตัดน้ำผึ้งบางส่วน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นตัวอ่อนแล้วก็ปล่อยไว้มันก็สามารถเจริญสร้างต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่ะคุณฟังค่ะพลาดไม่ได้เราจะมาทำความรู้จักน้องผึ้งนะคะที่แบบตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแต่ฤทธิ์นี่โอ้โห อย่าบอกใครเลยนะ
ครับ
ถึงเสียชีวิตก็มี
ครับใช่ถ้าเกิดแพ้นะครับ
ถ้าหากว่าโดนต่อยนะ คะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามีการต่อยอดอย่างไรตอนนี้อยากจะให้อาจารย์ฝากไปถึงหลายชุมชนหลายพื้นที่นะคะที่เอื้อต่อการเลี้ยงผึ้งโพรง
ครับ
นะคะที่สนใจนะคะติดต่อที่ไหนอย่างไรคะ
ก็ติดต่อมาได้ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับแล้วก็เป็นเบอร์โทรผมก็ได้นะครับเบอร์โทรผมบอกได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับ 081-687-7628 นะครับหรืออาจจะไปที่เพจ คนเลี้ยงผึ้งศรีสวัสดิ์
คนเลี้ยงผึ้งอ๋อ
ซึ่งเป็นพี่ป่าชุมชนที่ผมกล่าวถึงเบื้องต้นนะครับที่พี่เขาพยายามสร้างกลุ่มไว้เอาไว้แลกเปลี่ยนข้อมูลการอะไรครับมีอะไรเข้าไปถามในนั้นได้นะครับพี่เขาก็จะให้ข้อมูลแล้วก็ถ้าติดต่อผมก็ประสานกันแล้วก็จะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันในจังหวัดเนี่ยครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะน่าสนใจมากนะคะเพจคนเลี้ยงผึ้งของกาญจนบุรีค่ะ
ที่ศรีสวัสดิ์ครับ
ต้องเน้นด้วยนะคะศรีสวัสดิ์นะคะแล้วก็ต้องระบุด้วยว่าเลี้ยงผึ้งโพรง
ศรีสวัสดิ์ลองเสิร์ชดู ครับ
เพราะว่ามีเลี้ยงผึ้งพันธุ์ก็มีเยอะ
ผึ้งพันธุ์มีที่ช่องสะเดานะครับเป็น
ค่ะ
ของกำนันวสันต์
ค่ะ
ที่เลี้ยงผึ้งพันธุ์นะครับแต่ที่กิจกรรมของผมที่ไปลงในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ
ค่ะนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรียังมีการต่อยอดไม่เฉพาะแค่จำหน่ายขายน้ำผึ้งเท่านั้นนะคะยังจะมีทำเครื่องสำอาง
ก็มีส่งเสริมการทำผลิตภัณฑ์นะครับทำออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อให้เป็นสร้างอะไรครับสร้าง
ค่ะ
มูลค่าเพิ่มทำให้ ขายได้เยอะขึ้นค่ะแล้วก็ทำ
น่าซื้อเป็นของฝากก็น่าถูกใจ
เรื่องของ แล้วก็เรื่องของการตลาดนะครับทำให้เขาให้ชุมชนเนี่ยสามารถขายน้ำผึ้งได้ราคาที่สูงขึ้นแล้วก็มีคุณภาพมีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำผึ้งด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะและที่สำคัญคือจะอนุรักษ์แล้วก็รักษาคุณภาพ
ครับ
ไว้ได้เพราะว่าเวลาเราเก็บนะอากาศร้อนมากนะคะมันก็ไม่ดีเก็บได้เย็นมากก็ไม่ดีนะคะจะมีวิธีว่าทำยังไงการถนอมนะคะจะได้คุณภาพของน้ำผึ้งได้
ครับ
100%
ก็ต้องอยู่ที่กระบวนการเก็บตั้งแต่แรกเลยครับเราต้องเลือกเก็บน้ำผึ้งที่
ใช่
มีความชื้นที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับเพราะว่าบางที
อืม
อย่างที่บอกผึ้งเนี่ยเก็บน้ำผึ้งน้ำหวานมาใช่ไหมครับมันจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งแล้วเก็บไว้ในรังแล้วเขาจะทำให้ความชื้นของน้ำผึ้งเนี่ยลดลงไปจนได้เกณฑ์มาตรฐานเขาจะปิดรวงไว้เราถึงจะเก็บมาใช้
ค่ะ เหมือนที่เราเคยได้ยินน้ำผึ้งเดือนห้านะ
อันนั้นคือความชื้นน้อยครับแต่ถ้ามีความชื้นปนมาเยอะน้ำปนมาเยอะเนี่ยครับมันจะทำให้น้ำผึ้งเสียหรือเวลาเปิดมาก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวมีอะไรเงี้ยหรือมีแก๊สออกมา
ค่ะ อื
อันนี้คือเพื่อเป็นน้ำผึ้งที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบเยอะครับ
ม ค่ะน่าสนใจมากนะคะต่อไปเราอยากจะดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาวกลิ่นลำไย ต้องไปเอาที่สวนลำไย
ใช่ครับ
ทำได้ใช่ไหมอาจารย์
เราคือถ้าอยากได้น้ำผึ้งดอกลำไยเราก็เลี้ยงผึ้งไว้ในสวนลำไย
ค่ะ
มันก็จะไปเก็บน้ำหวานจากดอกลำไยมาจะทำให้คือน้ำผึ้งเนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะของแต่ละพื้นที่ตามวัตถุดิบที่เขาได้มาน้ำผึ้งดอกลำไยก็จะมีกลิ่นหอมเป็นน้ำผึ้งที่มี
ค่ะ อืม
เป็นที่นิยมมากๆครับโดยเฉพาะส่งไปต่างประเทศเพราะกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะหรือน้ำผึ้งป่าถ้าเราใช้คำว่าน้ำผึ้งป่าคือน้ำผึ้งที่ไปเก็บจาก
ค่ะ
พืชหลากหลายชนิดนะในพื้นที่นั้นอย่างเงี้ยครับอย่างที่เรากำลังส่งเสริมให้ทำเนี่ยก็เป็นการเลี้ยงผึ้งโพรงเพื่อเก็บน้ำผึ้งป่ามาค่ะ
ค่ะ ที่สำคัญค่ะคุณฟังคะต้องขอบคุณนะคะปราชญ์ชาวบ้านชุมชนนะคะที่ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีในการพัฒนาชุมชนเพราะว่า สิ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีลงพื้นที่นี่ก็เพื่อการเรียนการสอนของเด็กและเยาวชนลูกหลานของพวกเราเอง
ครับมีการบูรณาการให้เด็กเข้าไปในพื้นที่ด้วยแล้วก็ชุมชนก็ทำงานร่วมกันกับมหาลัยครับก็ส่งเสริมครับแล้วก็ทำให้สามารถชุมชนเนี่ย
ค่ะ
มี การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าแล้วก็ สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนแล้วก็อยู่ไปได้เรื่อยๆใช้ทรัพยากรได้เรื่อยๆไม่หมดอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะโดยเฉพาะการเรียนนอกห้องเรียนค่ะคุณฟังคะ ถือว่านะคะเป็นการเรียนการสอนที่แบบว่าน่าเรียนมากนะคะ
ครับจะต้องให้เห็นของจริง
ซึ่งเราไปจริงๆแล้วเราจะไปศึกษาด้วยความนิสัยของผึ้งต่างๆผึ้งโพรงเอ่ยผึ้งบ้านผึ้งมิ้มเอ่ยนะคะแต่สิ่งที่เราได้มากกว่านั้นคือเราไปเห็นสิ่งอื่นๆนะคะ
ครับ ในชุมชนครับได้เห็นของจริงด้วย
ค่ะนะ ใช่น้องๆนะคะก็จะได้เรียนรู้จากลองผิดลองถูกในหลักสูตรการเรียนการสอนส่วนมหาวิทยาลัยเองก็จะมาต่อยอดในเรื่องของงานวิจัย
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เอาไปแข่งขันในระดับต่อไป
ครับ
ใช่นะคะยังมีอะไรดีๆที่น่าสนใจค่ะเสียดายมากเลย20 นาทีที่เราอยู่คู่กันแป๊บแป๊บเดียวนะคะโอกาสหน้าค่ะอาจารย์จะมาทำความรู้จักนิสัยของแต่ละผึ้งนะและการเลี้ยงนะคะวันหนึ่งเราต้องดูแลมันยังไงอะไรยังไง
ได้เลยครับได้ครับ ครับ
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สัมฤทธิ์ มากสงอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะขอบพระคุณมากแล้วก็ขอบพระคุณทีมงานที่ให้เกียรติจากทางสวท.กาญจนบุรีมาร่วมในรายการนำความรู้มาเล่าสู่กันฟังขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ